อ่าในวันนี้นะครับจะเป็นลักษณะของการนำเอา Python เอามาทำเว็บนะครับซึ่งมันมี framework อยู่ตัวหนึ่งชื่อ framework ว่า Django นะครับชื่อ framework ในภาษา Python ที่เอามาใช้ทำเว็บได้นะครับตัว Django เนี่ยก็เป็นเป็น framework ที่เขาเขียนไว้สำเร็จแล้วนะครับ เราก็มาดึงดึงมาใช้ได้เลย แล้วก็ host นะครับ host ของเราอ่าหนึ่งร้อยจุดหนึ่งร้อยจุดหกหกจุดสี่สองเนี่ย มันคือเครื่อง Linux นะครับที่อยู่อยู่อยู่ที่ห้องข้างบนนะครับ User ก็เป็น std ตามด้วยรหัสนักศึกษา ส่วนรหัสผ่านก็ใช้ หนึ่งถึงแปด นะครับรหัสนักศึกษากับรหัสผ่าน เราจะใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Putty ในการ Connect เข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์เพื่อสั่งงานมันนะเพราะว่าเนื่องจากเครื่องเราเนี่ยที่อยู่ในเครื่องตัวเองเนี่ยมันรัน Python ไม่ได้ เราเลยไปสั่งให้ Python มันรันที่เซิร์ฟเวอร์แทนนะครับไอ้ร้อยจุดร้อยจุดหกหกจุดสี่สองเนี่ยคือเครื่องเซิร์ฟเวอร์อ่าพอ Connect นะครับ Connect เข้าไปมันก็ถามรหัสผ่านนะถาม login as เนี่ยก็เป็นเป็นชื่อผู้ใช้งาน ชื่อผู้ใช้งานก็ใส่ std ตามด้วยรหัสนักศึกษาเข้าไปนะครับแต่ของครูเป็น username แล้วก็รหัสผ่านตรงการพิมพ์รหัสผ่านเนี่ยเราพิมพ์ไปก็จริง แต่มันจะไม่ขึ้นอะไรให้เราเลยนะครับ เนื่องจากเออมันปกปิดรหัสผ่านไม่ให้ใครรู้ว่าเราพิมพ์อะไรเข้าไป ถ้าพิมพ์ถูกนะครับล็อกอินได้นะมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นเป็นเป็น welcome นะ welcome ก็คือยินดีต้อนรับอ่าตัวเซิร์ฟเวอร์ก็เป็น Ubuntu สิบแปดจุดสี่ นะครับคำสั่ง Linux พื้นฐานเลยนะครับ ls ls ก็คือใช้ใช้ list ว่ามันมีอะไรอยู่ในโฟลเดอร์ที่เราอยู่ปัจจุบันบ้างนะครับ ls อันนี้ของครูมีโฟลเดอร์ชื่อเว็บหนึ่งอยู่นะครับถ้าต้องการลบโฟลเดอร์ทิ้งนะครับ rm ขีด d f r r ขีด d f r เว็บหนึ่งอ่าแบบนี้นะครับแล้ว ls อีกทีหนึ่งนะครับคำสั่งนี้จะใช้ลบโฟลเดอร์ทิ้งได้นะครับส่วนเว็บ framework ที่เราจะใช้นะครับ Django ตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยได้ติดตั้งตัวตัวเขาเรียกตัว generate code ไว้ให้เราแล้วนะครับ เพียงแต่ให้เราพิมพ์ นะครับให้เราพิมพ์ django admin แล้วก็ start project อันนี้เป็นคำสั่งสำหรับสร้างโปรเจกต์เริ่มต้น นะครับเว็บหนึ่งนี้คือชื่อโฟลเดอร์ที่เราต้องการจะสร้าง ถ้าไม่ใช่เว็บหนึ่งก็เป็นชื่อโฟลเดอร์อื่นๆก็ได้ นะครับเดี๋ยวจะลองอสร้างเป็นชื่ออื่นแล้วกันนะครับ django django admin นะครับ start
เรียนของอาจารย์
start project แล้วก็ demo หนึ่งอ่าแบบนี้ นะครับแล้วลอง ls ดูนะครับเราจะได้โฟลเดอร์ชื่อ demo หนึ่ง เพราะว่าเรา start project ที่ชื่อโฟลเดอร์ว่า demo หนึ่ง นะครับคำสั่งพื้นฐาน Linux นะครับ cd คือการ กระโดดเข้าไปในโฟลเดอร์ นะครับ cd แล้วตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ มันจะกระโดดเข้าไปในโฟลเดอร์ นะพอกระโดดเข้าไปในโฟลเดอร์แล้ว ls ดูเราก็จะเจอไฟล์หนึ่งไฟล์ที่ชื่อว่า manage dot py กับโฟลเดอร์หนึ่งโฟลเดอร์ที่ชื่อเดียวกับโฟลเดอร์ข้างข้างนอก นะครับ ให้เราเข้าไปในโฟลเดอร์ ที่ชื่อเดียวกับโฟลเดอร์ข้างนอกนะครับ cd เข้าไปอีกทีหนึ่ง ถ้าเรา ls ดูเราจะเจอไฟล์ <coughs> เจอไฟล์อยู่สี่ไฟล์นะครับ มีไฟล์อะไรบ้างนะไฟล์ init อ่าอันนี้ init นะครับ ถ้าขีดขีด init จำได้ไหมใน Python หมายความว่าอะไร ขีดขีด init มันคือ constructor นะครับ ดังนั้นเขาก็จะสื่อว่าไอ้ไฟล์ไฟล์นี้มันเหมือน constructor เลยนะครับ เวลาทำงานปุ๊บมันก็จะไปโหลดตัวนี้ก่อน init ส่วนไฟล์ setting นะครับ จะไว้ตั้งค่านะครับ ค่า config ต่างๆของตัวเว็บ นะครับ ยู อาร์ แอล ก็เป็นคล้ายๆกับ path ที่ slash อะไรต่อไปนะครับ ทีนี้ที่เราต้องเอาไปทำงานนะครับ ไปแก้ไขก็คือไฟล์ที่ชื่อ setting setting dot py เนี่ย จะต้องทำการ allow host ให้มัน นะครับ allow host ให้มันโดยการนำเอา host ไปใส่ นะวิธีการก็คือ เราต้องเปิด editor ขึ้นมานะครับ ใน Linux ก็มี editor หลายตัวให้ใช้นะครับ ถ้าตัวที่ใช้ง่ายๆหน่อยก็ชื่อว่า nano นะครับก็พิมพ์ nano แล้วตามด้วยชื่อไฟล์ มันก็จะเปิดไฟล์ไฟล์นั้นขึ้นมานะครับ เราก็ไปหาบรรทัดที่เขียนว่า allow host นะครับ allow host ตรงนี้ จากนั้นก็ เติมเข้าไป นะครับ พิมพ์เติมเข้าไป พอเติมเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ การบันทึก การบันทึกในตัวโปรแกรม Nano นะครับ จะใช้ตัวนี้นะครับ Ctrl O ก็ write out นะครับ กด Ctrl O มันก็จะถามว่าให้เซฟชื่ออะไรนะครับ มันก็จะตั้งชื่อไว้ให้นะครับ เราก็กด Enter ไปเลย มันจะเป็นการบันทึกนะครับ พอออก ออกเราจะใช้ตัวนี้นะครับ Ctrl X นะครับ L S อ่า ทีนี้ พอแก้ไขค่า config เสร็จแล้วนะครับ จะให้เว็บมันทำงานนะครับ Python ทำงานไม่เหมือนกับ พี เอช พี นะ พี เอช พี เราแค่เขียนไฟล์ พี เอช พี แล้วจับมันไปโยนใส่ใน www root มันก็ทำงานเลยนะครับ แต่ Python นี้เป็นลักษณะของอ่ามันทำเป็นทำตัวเป็นอ่าตัวเองเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ด้วยในตัวนะครับ เวลาสตาร์ทมัน จะต้องมาสตาร์ทที่ไฟล์ manage นะครับ manage dot py โดยการสั่ง python สามอ่าโดยการนำเอาไฟล์ manage ไปรันนะครับ
ทำไมต้อง Python สาม
python สาม เป็นเป็นเวอร์ชันถ้า Python เฉยๆเป็นเวอร์ชันสอง แต่ถ้าอยากใช้ Python เวอร์ชันสาม ก็ต้องพิมพ์ว่า python สาม นะครับ manage dot py สิ่งที่จะต้องต่อท้ายนะครับใส่เข้าไปก็คือ ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ อันนี้คือมันจะหมายถึงว่าทุก ไอ พี ที่มันมีที่มันทำได้นะครับ พอดีว่าเซิร์ฟเวอร์มันมีการ์ดแลนแค่ใบเดียว มันก็เลยจะไปทำงานแค่ ไอ พี เบอร์เซิร์ฟเวอร์นั่นแหละ colon แล้วตามด้วยพอร์ตนะครับหมายเลขพอร์ต หมายเลขพอร์ตนี่ที่กำหนดให้ก็คือ สามพัน กว่าๆนะครับ ก็ใช้ตามเลขที่แล้วกัน ใครเลขที่หนึ่งก็ สามพันหนึ่ง ใครเลขที่สองก็ใช้พอร์ต สามพันสอง ไปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ห้องนี้คงไม่ถึง เก้าสิบเก้า คน ครูก็จะใช้ สามพันเก้าสิบเก้า อ่า เพื่อไม่ไปซ้ำกับนักเรียน เนื่องจากมันเป็นเครื่องเดียวกันนะครับ พอร์ตจะต้องแบ่งกันใช้ พอ enter พิมพ์พิมพ์ Python ผิดเนี่ย py นะครับ py Python สาม manage เหรออ่าขาดขาดไปอันหนึ่ง run server ใส่คำว่า run server อ่ะพอมันรันได้นะ มันจะขึ้นแบบนี้ มันจะขึ้นว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยทำการสตาร์ทแล้วนะครับ ที่ ยู อาร์ แอล ตัวนี้ ศูนย์จุดศูนย์ เนี่ย พอร์ต สามพันเก้าร้อย เราก็ไปดูเครื่องเครื่องเซิร์ฟเวอร์เรา หมายเลข ไอ พี เบอร์นี้เลยนะครับ เข้าเน็ตเข้าไป อ่า พอร์ตหมายเลข สามพันเก้าสิบเก้า นะครับ พอ enter มา
อันนี้เหรอ
อ่า อันนี้คือผลลัพธ์นะครับ คือเซิร์ฟเวอร์มันทำงานแล้วนะครับ มันทำงานตอนตอนเนี่ยหน้าจอเนี่ยยังทำงานอยู่ แต่พอกด กดเบรกนะครับ กด Ctrl C เนี่ย แล้วลองไป refresh ใหม่ มันจะ error แล้ว เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ไม่ทำงาน มันจะทำงานตอนตอนเรารันอยู่นะครับ ดังนั้นตัวตัว Django เนี่ยอาจจะต้องมีโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งมาคอย start service ให้มันนะเวลาใช้งานจริง แต่ตอนใช้งานของเรานะครับ เราก็ผ่าน command line เนี่ย start มันเลยนะครับ ถ้าอยากให้มันหยุดทำงานเราก็กด Ctrl C นะพอมันทำงานปุ๊บเราก็เข้าเว็บไซต์ได้ อันนี้คือสามารถเข้าเว็บได้
ดีใจด้วย